เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ของชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้มีการพูดถึงรถไฟฟ้า และรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศไทย และนอกจากนี้นะครับ เขายังได้มีการเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้า และระบบขนส่งมวลชนในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในนิวยอร์ก ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ตัวเขาเองมีมุมมองในแง่บวก และรวมถึงมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนในประเทศไทยเป็นอย่างมาก สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ของชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้ได้มีการพูดถึงระบบโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย อย่างเช่นรถไฟฟ้า ซึ่งเขาเองก็ดูจะตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ได้มีการตอกย้ำประเด็นที่ชาวต่างชาติหลายคนบอกว่า ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศโลกที่ 3 ว่าจริงๆแล้วมันห่างไกลจากความเป็นจริงมาก ประเทศไทยมีการพัฒนาไปมาก แล้วรวมถึงมีความคิดเห็นจากชาวต่างชาติด้วยนะครับว่า คนที่บอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศโลกที่ 3 แสดงว่าเขาไม่เคยมาที่ประเทศไทย โดยเขาได้มีการบรรยายไว้ในวิดีโอขณะที่เขาเดินเข้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกรไว้นะครับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่ 3 อย่างนั้นเหรอ มีคนบอกแบบนี้ไว้ แล้วผมจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันห่างไกลจากความจริงมาก หลังจากนั้นเขาก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า กรุงเทพประเทศไทยจะทำให้คุณตะลึง และผมจะพูดว่ามันดีกว่าที่นิวยอร์กและชิคาโก สถานที่แห่งนี้ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไม่มีอาชญากรรมอยู่รอบๆ ไม่มีคนจรจะเดินเข้ามาหาคุณ ซึ่งอยู่ในนิวยอร์กคุณจะต้องระวังตัว ผมอาศัยอยู่ในนิวยอร์กเป็นเวลานาน และผมก็จะแนะนำให้คุณไปเที่ยวที่นิวยอร์กสัก 4 วันนะ แต่หลังจาก 4 วันนั้น คุณก็จะได้พบกับความเครียดและค่าใช้จ่ายที่สูง สถานที่ที่สกปรกและความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล สถานที่แห่งนี้มันทำให้ผมนึกว่าผมกำลังอยู่ในญี่ปุ่น ถ้าเป็นในนิวยอร์กสิ่งที่ผมจำได้ก็คือ มันจะมีฝุ่นอยู่เต็มพื้นสถานี คุณจะพบกับคนจรจัดนั่งและนอนอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ และเมื่อคุณมองลงไปที่ราง คุณก็จะเห็นหนูวิ่งไปวิ่งมา ซึ่งมันสกปรกแบบสุดๆ แต่ที่นี่มันดูเหมือนกับโลกอนาคต ทุกคนที่นี่ดูชิลมาก ในประเทศไทยนั้นมีความปลอดภัยแบบมีระดับ ดังนั้นคุณจะได้บรรยากาศแบบสุดชิล คุณจะเห็นทุกคนมีความผ่อนคลาย และดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะไม่มีความกังวลกับสิ่งใดเลย พวกเขามีโมเดลคล้ายๆกันก็คือรอยยิ้ม ถ้าคุณยิ้มให้กับพวกเขา พวกเขาก็จะยิ้มกลับมา บนรถไฟฟ้าก็สะอาดมากจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับที่นิวยอร์ก ที่ไม่มีปัสสาวะอยู่บนพื้นรถไฟ ไม่มีคนนอนอยู่รอบๆ และพวกเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาปัสสาวะบนรถไฟ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มีการลงรถไฟที่สถานี3ย่าน และเขายังได้บอกเพิ่มเติมว่า ใครที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่3นั้นมันผิดมากๆ เมื่อผมมาเมืองไทยครั้งแรกนั้น ผมก็เตรียมตัวและเตรียมพร้อมที่จะพบกับอะไรที่มันไม่สะดวก แต่เพื่อนเอ้ย นี่มันผิดอย่างมากๆ รถไฟของที่นี่มันใหม่มากๆ ที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ผมแค่อยากจะบอกว่ารัฐบาลของเราไม่ได้ใช้จ่ายกับประชาชนอย่างเรามากนัก แต่ว่ารัฐบาลไทยนั้นลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และเขายังได้มีการบรรยายขณะที่เดินลอดอุโมงค์3ย่านมิตรทาวน์ว่า นี่มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในโลกอนาคต ผมจะพูดถึงรัฐบาลสหรัฐด้วยว่ารัฐบาลของเรากำลังส่งเงินของผมไปที่อื่น หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ได้มีการบรรยายต่อไปว่า หลังจากที่คุณออกจากสถานีรถไฟ คุณจะพบกับห้างที่ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นของอาหารอร่อยๆ และนอกจากนี้นะครับ เขายังได้มีการเดินเล่นที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์และรวมถึงแถวย่านราชประสงค์ด้วย และเขายังได้บอกในท้ายวิดีโอด้วยว่า มันทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งมันน่าทึ่งมากๆสำหรับคนไทย เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันดูบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า รักประเทศไทยจากสหราชอาณาจักร ประเทศที่ดีที่สุดในโลก ผู้คนที่นี่ดีที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมมาจากกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ผมรักกรุงเทพ เมืองที่ทันสมัย คึกคัก และไม่เคยหลับไหล สิ่งที่ผมสังเกตก็คือ คนไทยมีนิสัยสงบและเยือกเย็นมาก นี่ยังไม่ต้องพูดถึงความเป็นมิตร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยไม่เคยบอกโลกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา และยังคงพัฒนาประเทศนี้อย่างเงียบๆ ขอขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนประเทศไทย หวังว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากประเทศกำลังพัฒนาแห่งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยเคยช่วยเหลือเกาหลีมาก่อน ในฐานะที่เป็นลูกครึ่งเกาหลี ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างแท้จริงกับสิ่งที่ประเทศไทยทำเพื่อเกาหลี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยผู้คนมีน้ำใจและสวยงาม ถ้าผมมีโอกาสผมจะกลับไปที่เมืองไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คนที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่3นั้น แสดงว่าพวกเขาไม่เคยมาที่นี่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าคุณเห็นขอทานในประเทศไทย ผู้คนเหล่านั้นส่วนมากไม่ใช่คนไทย แต่เป็นคนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้ามาขอทานแบบผิดกฎหมาย เพราะว่าคนพวกนั้นรู้ดีว่าขอทานในประเทศไทยนั้นรายได้ดี เพราะว่าคนไทยมีน้ำใจ แต่ว่าคนพวกนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเสียภาพลักษณ์ไม่น้อย นักท่องเที่ยวต่างชาติแยกไม่ออก เพราะรูปร่างหน้าตาคล้ายกับคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ กรุงเทพยังคงพัฒนาต่อไป ทุกๆครั้งที่ฉันไปที่นั่น มันก็มักจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ฉันแทบรอไม่ไหวที่พวกเขาจะปรับปรุงเรื่องของสภาพอากาศ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ในทางกลับกันในฐานะคนไทยที่เคยอาศัยอยู่ที่นิวยอร์ก ผมต้องเผชิญกับวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากเดิมมาก สหรัฐอเมริกาเคยเป็นประเทศในฝันของผม แต่ว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงตัดสินใจย้ายกลับมาที่ประเทศไทย และหวังว่าสักวันหนึ่ง สหรัฐอเมริกาจะกลับไปสู่ยุคอเมริกันดรีมอีกครั้ง ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ